สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Auto Review ครับวันนี้เรามีรีวิวสุดพิเศษมาให้ชมกัน นั่นคือเจ้า BYD Motorhome รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งเป็นหนึ่งในโมเดลที่กำลังถูกพูดถึงว่าอาจเปลี่ยนเกมของรถบ้านหรูแบบไฟฟ้าได้เลยครับ เราจะพาไปดูทั้งภายนอกภายในสมรรถนะและราคาในภาพรวมเพื่อให้คุณเห็นครบถ้วนแบบไม่มีตกหล่นครับ เริ่มต้นเลยเมื่อคุณเห็น BYD Motorhome สองพันยี่สิบหก ครั้งแรกสิ่งที่โดดเด่นมากก็คือดีไซน์ภายนอกที่ดูโมเดิร์นและล้ำยุคมากกว่ารถบ้านทั่วไปครับ ตัวถังถือว่าเรียบหรูมีเส้นสายที่ดูพรีเมียมด้านหน้ามีไฟเลดแบบเต็มพิกัดพร้อมกันนั้นมีการออกแบบช่องอากาศหรือเกจหน้าตาที่ดูว่าให้ความรู้สึก รถไฟฟ้าเต็มรูปแบบ มากกว่ารถบ้านดีเซลแบบเดิมๆบางคลิปสื่อว่า BYD Motorhome รุ่นนี้มากับหลังคาที่ติดแผงโซลาร์เซลล์เพื่อรองรับการใช้ไฟฟ้านอกสถานที่ด้วยครับ ด้านข้างตัวถังมีพื้นที่กระจกบานใหญ่เพื่อเปิดรับวิวข้างนอกได้เยอะ ซึ่งทำให้บรรยากาศภายในดูโปร่ง โล่งและสัมผัสได้ถึงความเป็นรถบ้านหรูที่มาพร้อมไอเดีย อี วี ชัดเจนครับ ยิ่งเมื่อมองด้านหลังจุดท้ายนั้นได้รับการออกแบบให้ดูทันสมัย มีไฟท้ายแบบยาวและรายละเอียดที่ดูเรียบหรู แทนภาพรถบ้านแบบเก่าๆที่มักเน้น ใหญ่เท่ากับหนักเท่ากับใช้ทรัพยากรมาก แต่คันนี้คือ ใหญ่แต่ดูเบาดูล้ำดูไฟฟ้า ครับ เมื่อเดินเข้าไปภายในเปิดประตูแล้วคุณจะเจอ ห้องนั่งเล่นเคลื่อนที่ อย่างแท้จริงครับภายในของ BYD Motorhome สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบให้เหมือนกับห้องสวิตโรงแรม ห้า ดาวแต่ย้ายมาไว้บนล้อได้เลยครับ วัสดุที่ใช้เช่นหนังเทียมพรีเมียมไม้หรือวัสดุตกแต่งไม้ไผ่ Bamboo Accent มีการผสมวัสดุรีไซเคิลห้องครัวเล็กๆแบบครบชุดมีไมโครเวฟตู้เย็นมีเขียงและอุปกรณ์เตรียมอาหารซึ่งเหมาะสำหรับเดินทางแบบหลายวันเลยครับ โซฟาและพื้นที่นั่งพักผ่อนถูกจัดวางอย่างดี มีการใช้แสงเลดแบบ ambient ที่ปรับสีได้ตามอารมณ์มีหน้าจอทัชสกรีนใหญ่ระบบควบคุมเสียง เสียงพูด Voice Control และการเชื่อมต่อสมาร์ทโฮมเช่นให้คุณสั่งเปิดไฟเปิดแอร์หรือควบคุมม่านจากหน้าจอเดียวกันเลยครับ ห้องนอนก็ไม่น้อยหน้ามีเตียงขนาดใหญ่พร้อมช่องรับแสงธรรมชาติผ่านหลังคากระจกหรือสกายไลท์ รวมถึงห้องน้ำแบบครบมีมุมนั่งอาบน้ำมุมแต่งตัวมุมนั่งพักช่วยให้คุณรู้สึกว่า ใช่แล้วนี่คือบ้านบนล้อ ไม่ใช่แค่รถบ้านธรรมดาครับที่สำคัญคือการใช้เทคโนโลยีที่ช่วยให้ภายในเงียบสงบ ไม่มีเสียงเครื่องยนต์ดังแบบดีเซลครั้งก่อน ใช้งานได้ทุกที่โดยไม่ต้องรบกวนใคร รวมถึงการติดตั้งระบบแผงโซลาร์บนหลังคาเพื่อชาร์จแบตเตอรี่เมื่อจอดอยู่กลางแจ้งได้ด้วยครับ มาที่สมรรถนะกันบ้างครับ เพราะนี่คือส่วนที่ทำให้ BYD Motorhome สองพันยี่สิบหก แตกต่างอย่างชัดเจนเลยจากข้อมูลที่มีหลายคลิประบุว่าโมเดลนี้เป็น ไฟฟ้าเต็มรูปแบบ All Electric ใช้แบตเตอรี่แบบ Blade Battery ของ BYD พร้อมระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าทั้งหมด ทำให้เป็นรถบ้านที่ไม่มีการปล่อยไอเสียเลยครับ ในแง่ตัวเลขมีการอ้างว่าอาจให้ระยะขับขี่ range ราว ห้าร้อยถึงหกร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง ขึ้นอยู่กับสภาพการขับขี่ และรองรับการชาร์จเร็วแบบ ดี ซี Fast Charging ครับ การขับขี่บนถนนจริงแม้จะน้ำหนักตัวของรถบ้านส่วนใหญ่มากกว่ารถปกติ แต่ระบบไฟฟ้าพร้อมแบตที่วางใต้ท้องรถช่วยให้จุดศูนย์ถ่วงต่ำ และช่วยให้การควบคุมขับขี่ดีขึ้นครับ มีคำชมว่าแม้จะเป็นรถบ้านหรูแต่พวงมาลัยและช่วงล่างได้รับการปรับแต่งให้เหมาะกับการใช้งานบนพื้นถนนหลากหลาย ไม่ใช่แค่การจอดแคมป์เฉยๆครับ ด้านระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ Driver Assist ก็ถือว่าจัดเต็มเช่นกล้องรอบทิศทางระบบเซ็นเซอร์แจ้งเตือนต่างๆ ซึ่งช่วยให้ผู้ใช้รู้สึกมั่นใจมากขึ้นเวลาใช้งานบนถนนใหญ่หรือจอดในพื้นที่แคบครับ สุดท้ายมาที่ ราคา กันครับซึ่งเป็นอีกจุดที่น่าสนใจมากแม้จะยังไม่มีข้อมูลจาก BYD ประเทศไทยโดยตรงแต่จากคลิปและข่าวต่างประเทศมีการประมาณการไว้ว่าโมเดลนี้จะตั้งราคาเริ่มต้นอยู่ราว หนึ่งแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ถึง สามแสน ดอลลาร์ ประมาณ ห้าถึงสิบ ล้านบาทขึ้นอยู่กับอัตราแลกเปลี่ยนและออปชัน โดยคลิปหนึ่งบอกว่าเริ่มที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ สำหรับรุ่นพื้นฐานและอีกคลิปบอกว่าอาจราคาถึง สองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ K ลบสามร้อย ดอลลาร์ K สำหรับรุ่นท็อปรวมฟีเจอร์เต็มสำหรับประเทศไทย ถ้าคำนึงถึงการนำเข้าภาษีออปชั่นพิเศษ และการบริการหลังการขายราคาน่าจะสูงกว่านี้แน่นอนครับ ซึ่งหมายความว่า BYD Motorhome สองพันยี่สิบหก จะอยู่ในกลุ่มหรูมากบวกเทคโนโลยีสูง สำหรับผู้ที่พร้อมจ่ายและต้องการประสบการณ์ที่ต่างจากรถบ้านทั่วไป หากจะสรุปแบบเข้าใจง่ายใจง่าย ก็คือเจ้า BYD Motorhome สองพันยี่สิบหก คือการรวมตัวของบ้านเคลื่อนที่ บวก เทคโนโลยีรถไฟฟ้า บวก ความหรู เข้าไว้ด้วยกันอย่างชัดเจนครับ ภายนอกดูดีทันสมัยภายในอยู่สบายเหมือนโรงแรมสมรรถนะไฟฟ้าทำให้คุณพาไปได้ไกลโดยไม่ปล่อยมลภาวะ และราคาแม้จะแรงแต่มาพร้อมสิ่งที่รถบ้านทั่วไปอาจให้ไม่ได้อย่างครบถ้วนสำหรับคุณที่กำลังมองหาประสบการณ์ใหม่ของการเดินทาง แบบหรูล้ำเลือกได้ทั้ง พักผ่อน และขับขี่ อย่างลงตัวรุ่นนี้น่าสนใจมากครับ